สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งนะครับรถไถฟอร์ดนะครับ ติดคีบนะครับ ตัวนี้เป็นคีบปัญญานะครับ สภาพงามอยู่นะครับ ตัวนี้ สภาพงามนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ขายถึกๆนะครับ ตัวนี้ก็ อ่าเป็นฟอร์ด ติดคีบปัญญานะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนะครับ กุดจับอุดรนะครับคันผู้ใดสนใจนะครับ เข้ามาเบิงมาทดลองขับนะครับ อยู่หน้าร้านก็ แวะเข้ามานะครับ ครับรถใช้งานซุมื้อครับ ยกของนี่แหละ <laughs> ยกของอยู่บ้านครับซุมื้อ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะครับ โอเคครับผู้ใดสนใจก็ฝากกดติดตามครับ อ่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ